ต่อมาเป็นข่าวที่สามค่ะ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวสองผู้นำไทยและกัมพูชาที่ขาดลงไปอย่างไม่มีชิ้นดี จากกรณีคลิปเสียงหลุดการสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชาและอดีตนายกรัฐมนตรีคนสำคัญ ที่ถูกเผยแพร่ออกมาสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบ จนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ผู้นำทั้งสองชาติที่สนิทกันตั้งแต่รุ่นพ่อขาดสะบั้นลงค่ะ โดยทั้งนี้นะคะมีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาที่อีกฝั่งนะคะยื่นเรื่องถึงศาลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทว่ารัฐบาลไทยยังย้ำจุดยืนไม่รับเขตอำนาจของศาลโลกจนเป็นเกมที่ยืดเยื้อต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ได้มีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาที่อีกฝั่งยื่นเรื่องถึงศาลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ทว่ารัฐบาลไทยยังย้ำจุดยืนไม่รับเขตอำนาจของศาลโลกจนกลายเป็นเกมที่ยืดเยื้อต่อไปทำให้เกิดความคาดเดาต่างๆนานานะคะว่าเรื่องชายแดนเนี่ยอาจจะเป็นเกมดึงความสนใจออกไปหรือเปล่าจากเรื่องแหล่งเงินของกัมพูชา โดยมีรายงานจากคณะกรรมการบริหารการเล่นการพนันเชิงพาณิชย์นะคะว่ากัมพูชาสามารถจัดเก็บภาษีอุตสาหกรรมคาสิโนได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยคิดเป็นเงินกว่า หกสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐเลย แล้วก็ตีเป็นเงินไทยกว่า สองพัน ล้านบาทเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศแบบไม่ต้องปกปิด และคนไทยเองนะคะก็ทราบดีว่าหากอยากเล่นการพนันเนี่ยก็ต้องข้ามไปฝั่งกัมพูชา สถานที่ที่โด่งดังก็คือปอยเปตนั่นเองค่ะ แต่รัฐบาลไทยนะคะก็ผุดไอเดียสถานบันเทิงครบวงจรขึ้นมาท่ามกลางเสียงคัดค้านแล้วก็การแสดงความไม่เห็นด้วยเป็นวงกว้างนะคะ เพราะว่าคาสิโนรวมอยู่ในพรบนั้นแม้ว่าจะยืนยันว่ามีเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่นี่อาจจะเป็นการไปขโมยอู่ข้าวอู่น้ำของตระกูลฮุนแห่งกัมพูชาก็ว่าได้ค่ะ ที่ต้องยอมรับว่าในประเทศเนี่ยไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวน่าดึงดูดที่เหมือนประเทศไทยเรานะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องดึงนักลงทุนนักท่องเที่ยวด้วยการพนันกำลังจะถูกไทยแย่งไปซะแล้วค่ะเรื่องนี้จะเป็นสาเหตุที่แท้จริงหรือไม่ ทางฮุนเซนก็ไม่ได้พูดออกมาด้วยตัวเองนะคะ และก็คงไม่ยอมพูดอย่างแน่นอน เพราะว่าคงจะเป็นภาพลบให้กับตัวเขาเอง แต่ตอนนี้กระแสสนับสนุนจากประชาชนในประเทศตัวเองก็ไม่น้อย กับการทำให้การเมืองไทยระส่ำจากคลิปเสียงของตนเอง แต่ก็คงไม่สามารถทิ้งประเด็นนี้ได้ว่าคาสิโนคือสาเหตุที่แท้จริงของรอยแตกร้าวระหว่างตระกูลฮุนและตระกูลชินวัตรหรือเปล่า